ให้หนูช่วยอะไรไหมคะ
อ๋อขอบใจไม่ต้องหรอกจ้ะ โรงเรียนใหม่เป็นยังไงบ้างล่ะ
อ๋อ ทุกคนใจดีกับหนูแล้วก็สนุกมากเลยค่ะ
อ๋องั้นเหรอก็ดีแล้วเพราะพ่อเขาต้องทำงานแล้วก็เลยต้องย้ายมานี่จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้ลูกต้องย้ายโรงเรียนหรอกนะ
แม่คะคุณพ่อเขาทำงานอะไรเหรอคะ
เหรอก็ดีแล้วล่ะเพราะพ่อเขาต้องมาทำงานแล้วก็เลยต้องย้ายตามมาจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ลูกต้องย้ายโรงเรียนหรอกนะ
ตื่นขึ้นมาทำอะไรดึกๆป่านนี้อ่ะ
หนูคอแห้งนิดหน่อยนะคะ
งานเหรอ ถ้าไม่รีบนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นสายนะลูก หุ่นแอนดรอยเขาไม่คอแห้งกันหรอก ชักจะเหมือนมนุษย์เข้าไปทุกทีแล้วนะ คนโงเรโกะ001อาจจะเก็บกลับคืนได้เร็วกว่ากำหนด
อื้อฮือ
ทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นด้วยลูก
อ๋อ อืมอ๋อผมมีธุระครับ
อืม
อรุณสวัสดิ์
อ๋อ
อากิโกะตื่นเช้าจัง
อ๋อผมไปแล้วครับ
อ้าว เอ๊ะ
อ๋อ อ๋อ อืม อะฮะ เอออรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์จ้า
เป็นไงบ้างอะ
ไม่มีปัญหา ทั้งสองคนคิดว่าฉันเป็นฮิโรโกะจริงๆอะ
อ๋องั้นเหรอดีแล้วล่ะ เป็นห่วงแทบแย่เลยรู้มา
ขอบใจนะ
เออไปกันเถอะ
ค่ะ
อ้าวอีฮาระ
อ๋ออรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์จ้ามารับอากิฮิโกะเหรอ
ค่ะ
เมื่อเช้าเนี้ยก็ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วนะเห็นว่ามีธุระอะไรสักอย่างนี่แหละ
งั้นเหรอคะ
ใช่
ที่คอมที่พ่อใช้อยู่ มีชื่อของฉันและนักเรียนในโรงเรียนทุกคนเลย ถ้าดูนั่น ก็น่าจะรู้แผนการของเน็ตได้
งั้นเหรอ เอ๊ะนี่เขากำลังวางแผนอะไรอยู่จริงๆด้วยนะถ้างั้นน่ะเราเองก็ต้องวางแผนด้วยเหมือนกันแล้ว วันนี้หลังเลิกเรียนน่ะค่อยมาคิดกันก็แล้วกัน
ค่ะ
ไม่เห็นจะต้องพูดจาสุภาพแบบนั้นก็ได้นะ
ค่ะ
นั่นไงพูดสุภาพอีกแล้วอ่ะแค่อืมก็พอแล้ว
อืม
นั่นแหละอย่างนั้น มันมีอะไรน่าขำเหรอ
ไม่ใช่หน้าขำหรอกแต่รู้สึกสนุกดีอะค่ะ
ไม่ใช่สนุกดีค่ะต้องบอกว่าสนุกดีเฉย
อืม สนุกดี
ๆเออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย นี่ลองขี่จักรยานดูมา ทางลาดเนี่ยถ้าขี่ลงไปอ่ะจะรู้สึกดีมากเลยนะเอาสิ
ค่ะ ไม่ใช่สิอืม
<laughs>
มุ่งมั่น <laughs> อ๋อ
อย่าเอาแต่ถ่ายอิฮาระคนเดียวสิ
ไม่ใช่งั้นสักหน่อยครับจาน
ดูอิฮาระไม่มีสมาธิเลย หรือว่าจะเป็นเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ยังไงก็ต้องไป ไปดีกว่า ต้องเริ่มแก้ปัญหาของตัวเองก่อน ไม่งั้นจะเป็นที่ปรึกษาให้อิฮาระไม่ได้ ครับ
อาจารย์อารากิมีอะไรเหรอคะ
เรื่องนี้มันอาจจะน่าเบื่อหน่ายสักหน่อย
อ๋อเชิญพูดมาได้เลย
เพราะที่ผมเคยชอบ เขาเป็นหุ่นอันดรอยครับ
อ๋อ ตอนที่เกิดเรื่องนั้นขึ้นใช่ไหมคะ
เรื่องบ้าๆแบบนี้ไม่มีใครกล้าเล่าหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ
ไม่ต้องสนใจหรอกนะคะว่าปกติหรือไม่ปกตินะ บางเรื่องถึงดูผิวเผินแล้วจะน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วแก่นแท้ของมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญมากก็ได้นะคะ
แต่ว่า ผมจะเริ่มเล่าจากตรงไหนก่อนจะดี
ถ้าอย่างนั้นก็ลองพูดเรื่องที่คุณอยากจะพูดตอนนี้มันหนึ่งอย่างสิคะลองดู
ผมชอบคุณสายุริ
โอ้เฮ้ย
ขอโทษครับที่เสียงดังไปนิดนึงนะครับ
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
รู้สึกดีจังเลย แบบว่ามันรู้สึกสบายขึ้น
เอาละชีทที่แจกให้ไปนี่ขอให้ทำให้เสร็จภายในชั่วโมงหน้าด้วยเข้าใจไหม
โอ้
อย่าบ่นอย่า ให้งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนเลิกได้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเลิกเลยเลิกเลย
โอ้
บ่นกันจริง
โหดจังเลยอ่ะ
ยาก
โอ้ยบ้าเลยให้เวลานิดเดียว
เยอะ
บ่นนะ
แต่บ่นเดี๋ยวก็ไม่เสร็จหรอก
ปะเตเบ้ วันนี้จะทำอะไรบ้างอ่ะ
เอ้ยขอโทษนะวันนี้ฉันมีธุระแล้วอ่ะ
งั้นเหรอเข้าใจแล้วล่ะงั้นเจอพรุ่งนี้นะ
ไป
บ๊ายบายเพื่อน
นี่เห็นหรือเปล่า
เห็นดิ
เขาไปสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เจ็บใจจริงๆเลยทำไมเจ้าวัตนาเบ้ถึง
ไปคนหนึ่งว่า
โชคดีนะ
ครับ
อ้าวนี่อิฮาระ ครูนะ วันนี้ไปปรึกษาปัญหาทางจิตก็คือไปคุยกับอาจารย์ยามาโมโตะมาแล้วรู้สึกสบายใจยังไงไม่รู้นะถ้าหากว่าเธออยากจะปรึกษาใครสักคนที่ไว้ใจได้นอกจากพ่อแม่หรือเพื่อนครูขอแนะนำนะ นะ
ฉันจะลองพยายามหาจุดอ่อนของเน็ตดู
เราต้องคิดหาวิธีติดต่อกันตอนที่เธอมีภัยอยู่ในบ้านนั้นขึ้นมาซะก่อนนะ
แต่ว่าจะให้อาคีโกะต้องเสี่ยงด้วยไม่ได้นะ
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกแต่ว่าเธอมีมือถือหรือเปล่าวะ
ไม่มีอ่ะ
งั้นถ้างั้นเอานี่เอาไปใช้เลยนะ ส่วนฉันน่ะจะยืมพี่มาใช้ก็แล้วกัน
ขอบใจนะ
นี่หนูชื่ออิฮาระใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ครูชื่อยามาโมโตะประจำอยู่ห้องพยาบาลนะ
หนูรู้แล้วค่ะ
ถ้าหากว่าหนูมีอะไรกลุ้มใจก็ มาหาได้ทุกเมื่อเลยนะ <laughs> เราไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันสักหน่อยดีไหม
ค่ะ
กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ อ๋อสวัสดีจ้ะหนู
สวัสดีค่ะ ขอรบกวนด้วยนะคะ
ฮง นากาตะฮิโรโกะครับ เขาเพิ่งย้ายมาใหม่นะ เราจะมาคุยกันเรื่องบทความในหนังสือพิมพ์นะฮะ
เออ รู้ว่า คนที่เหมือนฮอนโงโรโกะน่ะ
อย่าพูดอะไรเสียมารยาทแบบนั้นสิลูก
อ้าว ครับ
แล้วก็อย่าเอ่ยถึงชื่อนั้นด้วยรู้ไหมแม่ขยาดจริงๆน่ากลัว
อ๋อเหรอ
เออ เออนากาตะไปกันเถอะนะ อืม โอ้ย ขอโทษด้วยนะ
ไม่ต้องขอโทษหรอก เพราะฉันเป็นคนผิดเองอะ
เธอไม่ผิดซะหน่อยอะคนที่ผิดคือเน็ตต่างหากอะ เอ๊ะ อืม อ๋อ อะอา สวัสดีครับคุณปู่
อ้าวเจ้าหนู
เออนั่นกล่องอะไรครับ
ฉันจะแนะนำครอบครัวใหม่ของฉันให้รู้จักลงมาหน่อยสิ
ได้มาไงครับเนี่ย
มันถูกทิ้งอะนะ
เอ๊ะ น่ารักออกแบบเนี้ยใจร้ายจังเลยเนาะ นี่ดูสิ
เจ้าหนูแฟนเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อยอะนากาตะเป็นเพื่อนห้องเดียวกันครับ
เออ สวัสดียินดีที่ได้รู้จัก
สวัสดีค่ะ
เออ
มีอะไรเหรอครับ
เปล่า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 ขอโทษโดยที่เสียมารยาทนะแม่หนูคนนี้เขาเหมือนกับเด็กสาวที่เคยให้ความช่วยเหลือฉันมากเลยล่ะนะ
งั้นเหรอคะ
และถ้าหากว่าได้เจอกับแม่หนูคนนั้นอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะขอบคุณเธอ แปลกจริงๆแต่ว่าเขาช่วยสร้างความทรงจำที่ดีให้กับฉันจริงๆ
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ กลับมาช้าจังเลย กลับมาแล้วเหรอ กลับมาช้าจังเลย
ก็หนูโทรมาบอกแล้วว่าวันนี้จะไปบ้านวาตานาเบะคุง
อ๋อจริงด้วยสิ ขอโทษนะ แม่ลืมไป
หนูไปทำการบ้านก่อนนะ
ตั้งใจเขานะ เดี๋ยวแม่จะไปซื้อของสักหน่อย
รีบไปรีบมานะคะ เพราะอะไรอะ
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอคะ
ฮัลโหล
อ๋ออากิฮิโกะเหรอ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรแต่ว่ายังดูในคอมไม่ได้เลยอะ ต้องขอโทษด้วย
ไม่ต้องขอโทษหรอกแล้วก็ไม่ต้องฝืนด้วยนะ
แต่ว่าเราต้องรีบรู้เป้าหมายของเน็ตให้ได้ พรุ่งนี้ฉันจะลองสืบดูว่าพ่อที่เป็น android เขาไปไหนกันแน่
ฮะเราจะสะกดรอยตามเหรอ
ใช่
ถ้างั้นฉันไปด้วยคนก็แล้วกัน
อิ่มแล้วล่ะ เอาล่ะพ่อไปก่อนนะ
ค่ะ ระวังตัวหน่อยนะคะคุณ
เพิ่งออกไปเมื่อกี้
รู้แล้ว ทางนั้นมันคนละทิศกับสถานีรถไฟอ่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นรถไฟก็หมายความว่าก็มาทำอะไรสักอย่างแถวๆนี้นะ อ๋อ ตามต่อ อ๋อ เอ๊ะ อืม หายไปไหนแล้วอ่ะ
เชิญค่ะ
มาแล้วค่ะ
อ๋อเชิญเลย เข้ามาสิจ้าเข้ามาเลย
รบกวนด้วยนะคะ
นั่งลงก่อนเลย แอบดื่มน้ำผลไม้ซะหน่อยดีไหม
ค่ะ
<laughs> นี่
ขอบคุณนะคะ อาจารย์คะ จะฟังเรื่องของหนูไหม
ฟังสิ
หนูรู้สึกเกลียดตัวเองมากเลยค่ะ นากาตะก็ไม่ผิดสักหน่อยอะทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอก
ทั้งที่รู้เหรอ
เพราะหนูคิดอะไรไม่ดีอะ
ไม่ดียังไง
อยากให้ลูกธนูไปโดนนากาตะค่ะ
<laughs> ถ้าแค่คิดเท่านั้นก็แล้วไปนะ แต่ถ้าทำจริงๆเนี่ยมันจะลำบาก
แต่ว่าหนูอาจจะทำจริงๆก็ได้
ถึงจะทำจริงๆ ก็อาจจะไม่เป็นไรก็ได้
เอ๊ะ
นี่เป็นความลับ ระหว่างเธอกับครูนะ ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องอันดรอยเกิดขึ้นใช่ไหม ตอนแรกครูก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอฟังเรื่องราวจากอาจารย์อารากิและทุกคน ทุกๆอย่างมันก็ลงตัวพอดี แล้วก็นะ ครูก็คิดเอาไว้เหมือนกัน ว่าถ้าเรื่องนั้นมันเป็นความจริงแล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าเน็ตนั่นน่ะอาจจะทำอะไรขึ้นมาอีกก็ได้ แล้วทีนี้ ครูก็เลยเฝ้าดูอย่างระมัดระวัง หลังจากที่ดูแล้ว รู้สึกว่านากาตะเนี่ย เขาดูแปลกๆ <laughs> แม้แต่ว่าครูอาจจะคิดมากเกินไปก็ได้นะ เรื่องนี้อย่าไปเล่าให้คนอื่นฟังล่ะ
ถ้าจะว่าไปแล้ว ตอนแรกวัตานาเบะคุงก็บอกว่านากาตะเขาเหมือนกับเด็กผู้หญิง ที่เป็นหุ่นอันดรอยมากๆเลยล่ะค่ะ
อ๋อ เด็กที่ชื่อฮอนโงเรโกะอะไรนั่นน่ะเหรอ
ใช่แล้วค่ะ นี่หรือว่านากาตะเป็น android ไม่แน่นะบางที วัตานาเบะอาจจะถูกนากาตะหลอกอยู่ก็ได้อะ
ตายแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆวัตานาเบะอาจจะถูกลักพาตัวอีกก็ได้นะ
ทำยังไงดีคะอาจารย์
เดี๋ยวก่อนอิฮาระใจเย็นๆไว้ก่อนนะเรื่องที่เรา กำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดทั้งหมดก็ได้ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปบอกใครแล้วดูสถานการณ์ไปอีกสักพักหนึ่งจะดีกว่านะ
วัตานาเบะคงจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ครูคิดว่าเขาคงจะไม่เป็นอะไรหรอก
ตัวเสร็จกันเลย
ถูกเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ
ถูกเปลี่ยนหมดเหรอ ไม่อยากฟังคำนี้เลยเนี่ยมันทำให้นึกถึงเรื่องแอนดรอยขึ้นมาทันที
แหมพอรู้สึกตัวใครๆก็เป็นแอนดรอยกันหมดแล้วเนอะ
ซูซูกิคุงโคบายาชิคุงเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อ้าว
ต้องเป็นบริการอีกแล้วล่ะ
เอ๊ะ จริงเหรอ อุ้ย เขาเป็นจริงเหรอ
ฉันก็ยังไม่รู้อ่ะ คะมาหาใครเหรอคะ ดูเป็นเพื่อนห้องเดียวกับฮิโรโกะค่ะ ฮิโรโกะอยู่หรือเปล่าคะ ฮิโรโกะน่ะเขายังไม่กลับหรอกจ้า งั้นเหรอคะ
นี่ว่าไม่อยู่ไม่มีอะไรเลยนะ
ขอโทษนะคะไว้หนูจะมาใหม่นะคะ
อ๋อคุณน้าครับ คุณน้าไม่ใช่แอนดรอยใช่ไหมครับ
อุ้ย คือป้าอะไรไงโทษนะครับไม่มีอะไรครับแหมก็มึนนะมานี่มานี่มานี่
เหรอ
พูดอะไรป้าบอกคอแตก
ฮิโรโกะน่ะ เขายังไม่กลับมาหรอก
เหรอครับ
ฮิโรโกะน่ะเขายังไม่กลับมาหรอก
นี่
ฮิโรโกะ
รู้แล้วครับ
เขายังไม่กลับมาหรอก
ตายแล้ว
ฮิโรโกะน่ะ เขายังไม่กลับมาหรอก ฮิโรโกะน่ะเขายังไม่กลับมาหรอก ฮิโรโกะน่ะเขายังไม่กลับมา อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอคะ
อ๋อ อ๋อ
สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องเป็นแบบนั้นเหรอ
ฉันไม่ให้เขาทำอะไรแบบนั้นหรอก ฉันจะต้องคุ้มครองเธอไว้ให้ได้นะ
แต่ว่าตัวแทนของ Android มีตั้งเยอะนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เธอก็มีแค่คนเดียว นากาตะน่ะ ถึงภายนอกจะดูเหมือนเธอ แต่ก็ไม่ใช่นะ และสำหรับฉันแล้วอะเธอก็คือเธอเท่านั้นน่ะ
ขอบใจนะ
อือฮึ
พ่อไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะ
เรียนรู้ข้อมูล ที่จำเป็นไว้หมดแล้ว จะต้องเก็บกลับคืนก่อนที่จะเรียนรู้ข้อมูลที่ไม่จำเป็นเข้าไป ขอเก็บคืนเหรอ แต่ว่าจำเป็นต้องป้อนความเกลียดชัง และความไม่ไว้ใจในตัวมนุษย์เข้าไป
น้ำยังไม่เห็นเตรียมไว้เลย
อ้าวขอโทษด้วยนะคะ
งั้นนั่งทำงานไปพลางๆจนกว่าน้ำจะเต็มดีกว่า
ฉันไม่ยอมให้เก็บเธอไปหรอก อันนี้พอได้แล้วล่ะนะ ออกจากที่นั่นแล้วมาบ้านฉันเถอะ
เราต้องสืบแผนของเน็ตต่อไปอีกหน่อยนะ
แต่ว่าเธอจะไม่ปลอดภัยนะ
แต่ว่า ไว้ถึงพรุ่งนี้ก็จะได้รู้แล้วว่าหุ่น Android อยู่ไหน
ถ้างั้นถ้าพรุ่งนี้รู้เรื่องนั้นแล้วอะต้องออกจากที่นั่นล่ะ รู้ไหม
อืม
เขาไปที่โรงเรียนน่ะ ที่โรงเรียน
เพราะอะไรอะ
ไม่รู้สิ เราไปดูกันเถอะ
อืม
ฮะ เอ่อ โอ้ อะไรอะ
วัตานาเบะคุงเรามีเรื่องจะคุยด้วย
ตอนนี้ฉันไม่มีเวลาแล้วนะ
เฮ้ยวัตานาเบะ
วัตานาเบะคุง
ฮะ
อรุณสวัสดิ์ มาเร็วดีนี่
ฮะ เอ่อ อ๋อ เอ่อ นี่แก
คนโงเรโกะ เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกในการเป็นมนุษย์ในฐานะนากาตะฮิโรโกะ เธอคงอยากจะเป็นนากาตะฮิโรโกะแล้วล่ะสิ
เมื่อรู้ตัวจริงของฉันแล้วทำไมยัง
ดูเหมือนมนุษย์ขึ้นจริงๆด้วยนะ
ปล่อยมือนะ
เธอก็ใช้ชีวิตในฐานะที่เป็นมนุษย์อย่างที่เธอต้องการไปก็ได้ เพราะนั่นมันเป็นหน้าที่ของเธอนี่
นั่นเป็นหน้าที่เหรอ
แต่ว่าสักวันหนึ่งเธอต้องกลับมาหาพวกเราอยู่ดีนั่นแหละ ตอนนี้เธออาจจะปรารถนาที่จะเป็นมนุษย์นะ แต่อีกไม่นานเธอก็จะรู้ว่าการเป็นแอนดรอยมันดีกว่า เชิญเธออยู่ใกล้มนุษย์ให้เต็มที่เถอะ แต่ระวังอย่าให้ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์มันติดตัวเธอมาด้วยแล้วกัน ฉันไปแหละ
นี่เด็กกำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่
นี่หรือว่าเธอเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เข้าไปอีกหน่อยต้องใช่แน่เลย
ลุก
ขึ้นมาได้ลุกขึ้นมา
อย่าเฮ้ย
อาคิโกะกับคุณแม่หายตัวไปแล้ว
โคบายาชิคุงนี่หรือว่าเธอ
ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่านากาตะเป็นหุ่นอันดรอยให้พวกเธอดู
ฮะ
You're watching UBC, the ultimate entertainment experience.